สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนสัมฤทธิ์บ้านนามาพบมาพ้อครับสัมฤทธิ์บ้านนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ โอกอากาศดีแจ่มใสเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ สำหรับคลิปนี้ผมสิพาพี่พาน้องมายามตรงคือเก่าล่ะพี่น้อง เอ่อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สัมฤทธิ์จักคนเด้อครับเด้อ คลิปสัมฤทธิ์บ้านนาครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เอ่อ ยามตรงพี่น้องบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาเนาะตื่นขึ้นมายามเช้าเฮาก็มาเอ่อ เบิ่งไร่เบิ่งนาเลาะน้ำเลาะในเนาะพี่น้องเนาะสิพาพี่พาน้องมาเลาะ เอ่อน้ำไปนำกันนะพี่น้องแล้วก็สิยามตรงไปนำ ครับ สัมฤทธิ์กับสิถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งเมื่อทุกอย่างทุกแนวแล้วพี่น้อง เบิ่งเขาเบิ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อันใดดีๆมีสาระผมก็สินำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า กับ ฝาก เป็นกำลังแรงใจให้สัมฤทธิ์บ้านนาจักคนเด้อพี่น้องเด้อ กับเบิ่งวิถีชีวิตบ้านนาบ้านนอกบ้านนานี่นะครับ กับบ่มีหยังกระดอกกระเดียดอก ชีวิตบ้านนาตื่นขึ้นมาก็เบิ่งมาเอาเงี้ยให้ปลาเด้อพี่น้อง นี่สระน้ำ สระปลา เขาก็งามงาม เอา เพียงว่าเป็นการเสียเวลาผมก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เอ่อไปยามตรงพี่น้องเลยมื้อนี้ก็ พยายามตรงจักข้าวกันว่าซั่นเพิ่นว่า พี่น้องทางไต้หวันทาง เมืองนอกเพิ่นบอกให้ว่าคือบ่พยายามตรงให้เบิ่งอีกแหน่ว่าซั่น ผมก็สิยามตรงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังใดทางเมืองนอกก็อยู่ดีสำบายหมดทุกคนในที่เนาะครับเนาะ ผมก็อยู่ทางบ้านก็บ่มีกิจการหยังดอกครับก็มาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ ถ่าย ให้พี่ให้น้องเบิ่ง อากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง ข้าวก็มีแต่กอใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวงามครับ ก็ถือ เอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ตรงน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวพาก็ย่างไปเบิ่งเอา ไปย่างเบิ่งตรงน้ำกันพี่น้อง ตรงก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ ถ้าถือว่า ขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะครับเด้อที่ติดตามสัมฤทธิ์มาตลอดมาเด้อพี่น้องเอาเพียงว่าเป็นการเสียเวลาก็เบิ่งตรงน้ำกันเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องเขาเบิ่งนำกันผมว่ามันอีหยังอยู่ในหัน รุ่นกันเนาะพี่น้องเนาะ ยามตรงนี่แหละครับตรง ผมว่ามันอีหยังเนาะดินตามตามอยู่ในนี่ อ่ะ มีอย่างแน่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ มือไปสอดเบิ่งกัน เอามันอย่างแนวเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ โทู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 อีพ่ออีเมียไอ้บาดนี้ปาดโอ้ ของแท้เลยพี่น้องเลย เห็นบ่เนาะพี่น้อง นั่นครับ พุ่นนะ โอ้ บ่แม่นตัวน้อยๆเด้อพี่น้อง พุ่นนะ เห็นบ่เนาะ เดี๋ยวล่ะ ปาดโธ่ว่ามันอีหยัง ดิ้นตามตามอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นั่น นี่นะพี่น้อง เดี๋ยวนะเดี๋ยว โอ้ยบาดนี้ ไอ้พี่น้องวนกันนะ นั่นนะพี่น้อง หุ่นนะพี่น้อง โอ้มันตัวน้อยๆนี่พี่น้อง เบิ่งคนที่จับมาให้เบิ่ง ปาดตัว เป็นโล่คนนี้พี่น้อง คุณนะ เดี๋ยว ปาดตัวคือตัวใหญ่แต่ โอ้โห พี่น้องเห็นบ่เนาะเนาะ เอา โอ้ย คักพี่น้องไปนี่ เดี๋ยว นั่นพี่น้อง เบิ่งมันดิ้นเด้อพี่น้องวะ เห็นบ่ เห็นบ่น้อเนาะ บ่เห็นปานใดเนาะ โอ้ของแท้เลยพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่พูดนะ เห็นบ่ หัวมันดินี่ ตัวใหญ่ครับเนาะพี่น้องเนาะ ปาดตัวบ่คอใหญ่พี่น้องเลย เอา เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง เด้อพี่น้องต้องคอยเบิ่งกันเนาะครับเนาะ มาแล้วพี่น้องบาดนี้ มาเบิ่งกันพี่น้องมาลุ้นกันบาดที่นี่ เบิ่งเด้อพี่น้องผมจะเอาให้เบิ่ง บุ้ยพี่น้องเลย พุ่นแม่ มันโมตัวหน่อยๆดิพี่น้อง บุ้ย พุ่นแม่ ปาดเถอะ ผมมัน เอาไว้เทิงสาดิพี่น้อง ไปนะ ย่านมันโดด เอาขึ้นมาไกลๆกัน ขันมันไปมันสิว่าได้กินน้ำบ้านน้ำเมี่ยงเพิ่น ก็จะสิหัวรอนะพี่น้องนะ ปาดเถอะ มันรักมีปลาคอใหญ่แต่หึงเนาะพี่น้องเลย เบิ่งได้พี่น้อง ปาดเถอะ พุ่นนะเบิ่งหัวมันเนี่ย ซ้ำมือผมหมดเลย หัวมันพี่น้องเอ้ย มันตัวเด็กหน่อยดิ เป็นโลกวันนี้พี่น้อง อาโธ่นี่แหละครับเออ ชีวิตบ้านหน้าพี่น้อง ก็ดีใจเป็นธรรมดานะครับจนสั้น ย่านบ่ได้ เอาสำหรับคลิปนี้ สัมฤทธิ์กับบ้านหน้าก็สิ ขอกลับบ้านกลับซองก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็กดไลค์กดแชร์ให้ผม พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะเด้อพี่น้องเด้อ เสียงสั่นหมดแล้วครับดีใจแฮง ขอขอบคุณครับ ให้พี่น้อง ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเมื่อสุปูทุกคนนะครับเด้อ ขอขอบพระคุณครับ